ผมมีเทคนิคการใส่เดรสให้ดูไม่เตี้ยให้ดูสูงแล้วก็ดูแพงได้ครับ ข้อแรกเลยนะครับ เลือกเดรสที่มีการกำหนดช่วงเอวที่ชัดเจนครับ ไม่ว่าจะเป็นการรัดหรือว่าสร้างเส้นเอวที่ชัดเจนเนี่ยจะช่วยจะช่วยปะจะช่วยสร้างสัดส่วนที่สมดุลทำให้ขาของเรานะครับดูยาวขึ้นได้ หรือว่าทิปเล็กๆนะครับก็คือการใช้เข็มขัดเส้นเล็กนะครับถ้าเป็นไปได้นะครับผมแนะนำว่าให้เลือกเป็นสีเดียวกับเดรสจะได้ไม่ตัดความต่อเนื่องของชุดได้ครับสองนะครับเลือกความยาวที่เหมาะสม หลายๆคนอาจจะคิดว่าเดรสที่ยาวเนี่ยแบบยาวติดพื้นไปเลย อาจจะทำให้สูงแต่จริง ๆ แล้ว ถ้าเกิดว่ามันยาวมากเกินไปจะทำให้เราดูเตี้ยได้นะครับผมแนะนำว่าความยาวนะครับควรจะพอดีกับประมาณข้อเท้า ไม่ควรจะยาวไปมากกว่านี้ครับหรือถ้าวัดเป็นนิ้วนะครับก็ประมาณ หนึ่งถึงสอง นิ้วนะครับจากข้อเท้าขึ้นไปแค่นี้ก็ได้ range ที่พอดีแล้วครับสามนะครับเลือกเดรสที่มีความ detail แบบ vertical ครับ vertically นะครับหรือว่า vertical ที่ผมพูดถึงเนี่ยคือลายเส้นแนวตั้ง จะเป็นดีไซน์ที่มีการดึงสายตาตั้งแต่ด้านบนมาถึงด้านล่างนะครับก็จะช่วยเพิ่มความสูงได้ ไม่ว่าจะเป็นพวกกระโปรง pleat ต่างๆ หรือว่าเดรสที่มี pleat นะอันนั้นก็สามารถใช้ได้นะครับถ้าไม่อยากดูตันนะครับพยายามเลี่ยงลายขวางหรือว่าเป็นลายที่ดูมีความใหญ่นะครับจะทำให้ตัวใหญ่ขึ้นได้สี่นะครับใส่รองเท้าส้นสูงหรือว่ารองเท้าหัวแหลม โดยเฉพาะอย่างยิ่งนะครับเป็นรองเท้าสีที่กลืนกับผิวของเรานะครับอย่างเช่นสีเบจหรือว่าสีเนื้อนะครับก็ทำให้เราดูสูงขึ้นได้นะครับห้านะครับเลือกผ้าที่พลิ้วและสบาย ผ้าที่เบานะครับจะทำให้ลุคของเราดูโปร่งขึ้นดูสูงขึ้นได้ ไม่ว่าจะเป็นผ้าชีฟองผ้าซาติน หรือผ้าอื่นๆนะครับที่มีความพลิ้วความไหว จะทำให้ดูมีมิติมีชีวิตชีวามากขึ้นด้วย แล้วก็พยายามเลี่ยงผ้าที่มีความหนาเกินนะครับจะทำให้เราอะดูตันขึ้น และบางทีนะครับจะทำให้โครงสร้างของเดรสของเราเนี่ยดูแข็งด้วยหกนะครับใช้ layer ในการ styling ครับไม่ว่าจะเป็นแจ็คเก็ตหรือว่า blazer ขอให้เป็นพวกตัวสั้นๆหน่อยนะครับจะช่วยเพิ่มมิติให้กับลุคได้ แล้วเทคนิคอีกเทคนิคหนึ่งนะครับผมแนะนำว่าให้ผ่าด้านข้าง ให้เห็นความยาวของช่วงขาบางส่วน จะทำให้ดูสูงดูโปร่ง แล้วก็ทำให้ชุดเดรสของเรานะครับดูมี detail มีลูกเล่นมากขึ้นด้วย หลายๆคนนะครับไม่กล้าใส่เดรสเพราะว่ากลัวว่าใส่แล้วจะดูตันดูเตี้ยดูไม่สวยนะครับแต่จริงๆการเลือก detail หลายๆอย่างเนี่ยมันช่วยได้มากๆ ลองเอาเทคนิคเหล่านี้ไปใช้ดูนะครับ